สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้าพี่น้องมากินตำซั่วขนมจีนพวงไข่ เหลืองเอาเปาะแอะแปะพี่น้องนี่สองสามสี่ลูกนี่แหละเนี่ยผักกวางตุ้งกรอบจ้าพี่น้องมา โอ้ย โอ้ละน้ำลายแตกไม่ได้กินนานละ ก็จ้ำ ผักกวางตุ้ง โอ้หยิบก็บ่ได้ ติดติดปะ กินข้าวนี่ เที่ยงก็แหบแหบโอ้ย พ่อครัว มาให้กินน้ำปลาแดก อดบ่ได้หรอก กินน้ำปลาแดกให้ไอเพิ่นว่ะ ไอก็ไอแล้วเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่เสื้อหนาๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ อากาศแปรปรวน เดี๋ยวก็หนาว คือว่าเดือน 11 แล้วเนาะ บางคนก็เกี่ยวข้าวแล้ว บ้านข้อยเกี่ยวข้าวแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวกลาง ข้าวดอ ว่าใส่น้อยเดียวแหละ โอ้ สาหร่ายคักเนาะ มาพอดีเลยเนาะ ขยะ ไม่ว่าจะเป็นหวัดเนาะ แก่จังเลยตัวเนี้ย โอ้ย อันนี้หวานหวาน เอาไว้พอขวบไปเนาะ เหลือแต่ตีนไก่เนี่ย ผักกวางตุ้งยังเหลืออยู่ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า